คุณผู้ชมครับโรค gout นั้นเป็นโรคข้ออักเสบชนิดหนึ่งครับมีผลมาจากการที่ในร่างกายของเรานั้นมีระดับกรดยูริกในเลือดสูงเป็นเวลานานทำให้เกิดการตกผลึกของเกลือยูเรตบริเวณข้อและเนื้อเยื่อต่างๆครับทั่วทั้งร่างกายนั้นสามารถเกิดขึ้นได้ทั้งหมดนะฮะผลึกนั้นเนี่ยจะมีผลกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันทำให้เกิดกระบวนการอักเสบตามมานั่นเองฮะ
มาดูกันหน่อยนะครับว่าโรค gout พบในกลุ่มไหนอย่างไรได้บ้างนะครับ ส่วนใหญ่จะพบในเพศชายอายุ สามสิบ ปีขึ้นไป ส่วนเพศหญิงจะพบในช่วงวัยหลังหมดประจำเดือนครับ อาการของ gout ปรากฏได้หลากหลายรูปแบบเลยครับ คือข้ออักเสบอาจจะแบบเฉียบพลันก็ได้
ครับ
เริ่มแรกเป็นข้อเดียวอาจเป็นนิดหน่อย ซึ่งส่วนใหญ่อาจจะเกิดที่โคนข้อนิ้วหัวแม่มือหัวแม่เท้า ข้อเท้าหรือว่าข้อเข่าได้หมดเลยนะครับ
ครับโดยอาการเนี่ยมันก็จะมีอาการอย่างนี้ครับคุณผู้ชมมันจะเริ่มจากอาการปวดก่อนแล้วก็บวมแดงร้อนเจ็บเมื่อกดและอาจจะมีไข้เริ่มร่วมด้วยนั่นก็คืออาการของการอักเสบเนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้บางคนนั้นก็จะพบก้อนโทฟัสนะครับซึ่งก็จะเกิดการสะสมของผลึกเกลือยูเรตในเนื้อเยื่ออ่อนข้อต่อกระดูกและกระดูกอ่อนครับซึ่งจะพบบริเวณทั้งข้อศอกตาตุ่มนิ้วมือนิ้วเท้าส่วนนิ่วในทางเดินปัสสาวะนั้นพบได้นะครับประมาณร้อยละสิบถึงยี่สิบห้าของผู้ป่วยโรค gout ครับ
ทางการรักษาโดยวิธีไม่ใช้ยาทำได้ด้วยการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเกี่ยวกับการรับประทานอาหารและเครื่องดื่ม
อืม
ร่วมกับการดูแลโรคและลดปัจจัยเสี่ยงนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่ามีอาการกำเริบเนี่ย
ครับ
จะต้องเลือกกินอะไร มีคำแนะนำด้วยครับว่าถ้าอาการกำเริบขึ้นมาปวดตามข้อต่างๆ
อืม
ควรเลือกรับประทานโปรตีนจากไข่เต้าหู้ นม และผลิตภัณฑ์จากนมที่มีไขมันต่ำและลดการบริโภคเนื้อสัตว์ทุกชนิดครับ รวมไปถึงอาหารที่มีพิวรีนสูงอย่างเช่น เครื่องในสัตว์ ไข่ปลายอดผักต่างๆนะครับ
ครับคือ gout เนี่ยมันเกิดจากพิวรีนที่มันมีสูงในอาหารต่างๆอ่ะทีนี้จะเลี่ยงอาหารเนี่ยเลี่ยงอะไรบ้างลดอะไรบ้างมาฟังกันครับคุณผู้ชมการลดรับประทานผลไม้ที่มีรสหวานจัดนะอย่างเช่นมะม่วงแบบนี้นะครับน้ำผลไม้และเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของน้ำตาลฟรุกโตสเช่นชาเขียวพร้อมดื่มงดการดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์และควรดื่มน้ำอย่างน้อยเนี่ยนะฮะให้ได้วันละแปดแก้วแปดแก้วก็แก้วละประมาณสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะครับดื่มให้ได้แปดแก้วนะเช็คจากน้ำหนักของตัวท่านเองได้นะครับและหมั่นสังเกตตัวเองครับหากรับประทานอาหารชนิดใดแล้วมีอาการปวดข้อหรือว่าข้อมันอักเสบขึ้นมาเนี่ยก็ให้หลีกเลี่ยงอาหารชนิดนั้นซะเพื่อเป็นการป้องกันข้ออักเสบหรือโรค gout ครับ
สำหรับโรค gout ก็เป็น